สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าของวันพฤหัสที่ 8 ของเดือนกันยา ก็ผ่านมาแปลงหญ้านี่เนาะ นี่แปลงหญ้าแพงโกลา ก็ปลูกไว้ขยายพันธุ์ ก็ตัดไปสองครั้งแล้วล่ะ เลยผ่านมานี่ว่าสิมาฉีดยาฆ่าหญ้าใบกว้าง ข้าว ก.ข. 15 5 ไร่ ที่ว่านา 6 ไร่ เฮ็ดนา 6 ไร่ แต่ว่าเฮ็ดแปลงหญ้าไป ปีนี้เฮ็ดแปลงหญ้าไป 1 ไร่เนาะ นี่แปลงหญ้าขน แปลงหญ้าขนก็ได้ปลูกไปตัดไปสองครั้งแล้วล่ะนี่ แปลงหญ้าขน ก็ประมาณรวมกับแพงโกลาเฮ็ดพันธุ์นั่นก็นาตัวนี้หักออกไป 1 ไร่ ก็เป็นแปลงหญ้าซะ 1 ไร่ละ เพิ่มมาอีก เดิมทีนาหญ้ารวมแล้วก็ ตอนนี้ก็มีอยู่ 3 ไร่กว่าๆ ละ เกือบ 4 ไร่ นี่แปลงหญ้า เฮ็ดในที่ลุ่มเลยเด้นี่ แปลงหญ้าขนนี่ เพราะว่ามันมักน้ำเนาะ อาศัยว่ามันใกล้ทางมันเอาง่าย นี่มื้อนี้ฝนตกฟ้าฮ้องก็มาเอานี่ละมื้อนี้ ก็ตัดต่อจากหั่นละนี่ ก็สิมาบอกว่าผมตัดข้าววันที่ 4 กันยา นี่ ตัดไป 4 กันยาเด้อครับนี่ ความงามของข้าวนี่มันขึ้นมาแล้ว ก่อนตัดก็ 70-80 เซนนั่นล่ะ คือว่านั่นล่ะ มานี่เห็นหญ้า คือว่าหญ้าสั้นต่ำแต่เฮาตัดไปแล้วเนาะ หญ้าสั้นต่ำนั่นบ่ได้ดูถูกเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่นหมดแล้ว ถ้ามีน้ำมาหญ้าสั้นต่ำมันก็สิบ่คุกคามเฮานะ นี่คือพวกมวลหญ้าสั้นต่ำออกดอก พวกหญ้าที่มันออกดอกนั่นล่ะ เว้าง่ายๆ คือตัดแก้ไว้เลยเนาะ มันบ่มีน้ำนี่ มื้อนี้มีน้ำแล้วนี่ ฝนตก เมื่อคืนนี่ตกแน่ ก็มีน้ำแน่นิดๆ หน่อยๆ นี่ ก็สิมาแก้ ก็ฉีดยา <coughs> ฉีดยา ว่าสิฉีดแต่มื้อวานล่ะ พอดีถังมอเตอร์มันรั่ว ก็มันซื้อแต่ปี 61 พุ้นเนาะ ถังตัวนี้ ก็เลยได้ซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยน สั่งมาในลาซาด้าเพิ่นล่ะ ซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยน ก็ราคาก็ 300 กว่าบาท มอเตอร์มันก็บ่แฮงส่ำของเดิมปานใดดอก ของเดิมที่ติดในถังมา ตัวนี้มัน 25 ลิตร ถังรุ่นนั้นเนาะ ถังใส่พลังงานหม้อแบต หม้อแบตก็เปลี่ยนไปลูกไปแล้วหนึ่ง ถ้าสิซื้อใหม่ก็ 1,000 กว่าบาท ก็เลยมาเว้าว่าเปลี่ยน ถ้ามอเตอร์มันรั่ว หรือว่ามันไหม้ มันเปลี่ยนได้เด้อครับเด้อ เฮาก็วิเคราะห์ว่าถ้าแบตมันดีอยู่ เฮาซื้อมาเลย 300 กว่าบาท ดีกว่าที่ไปเสียเงินพันเนาะ ดีกว่าที่ไปเสียเงินพัน เฮาก็เสียเงินอยู่ 300 กว่าบาท มาเปลี่ยนมอเตอร์ ถ้าคิดว่าแบตมันยังฉีดได้สี่ห้าถังพายอยู่เนาะ ของผมนี่ แบตราคา 500 นี่มัน 15 แอมป์ มันฉีดได้อยู่ 400 ลิตร คือชาร์จไฟเทื่อหนึ่งฉีดได้ 400 ลิตร เพราะผมวิเคราะห์เบิ่งแล้วนะ ฉีดได้ 400 ลิตรเลย เฮาเอาแอมป์หลายๆ 12 โวลต์ เฮาเอาแอมป์หลายๆ แต่เฮาซื้อแพง แต่ว่ามันสิบ่มักหมดง่ายนะ เฮาฉีดจนนาจนแล้วไปละ นี่ก็เลยสิมาทำคลิปเบิ่ง ก็เลยบอกต่อไปเลยว่า มอเตอร์มันมีขายอยู่ ถ้าเฮาคิดว่าแบตเฮายังดี เฮาก็เสียอีกแค่ 300 เฮาบ่ต้องซื้อหม้อใหม่ ถังนี่ใหม่นะ บ่ต้องซื้อถังใหม่ ก็เลยสิมาบอกให้ฟังว่าใส่ยา ยา 5-6 ไร่นี่คือกล่องนี่ 120 บาท 120 120 คือว่าเฮาสิกำจัดวัชพืชใบกว้างอย่างเดียวนะ เพราะว่าใบพวกหญ้าสันต่ำ พวกหญ้าดอกหญ้าหยัง เฮาตัดไปแล้ว เฮาใส่น้ำมันแค่ลิตร 2 ลิตรในนา 5 ไร่นี่ล่ะ ที่เคยเว้าให้ฟังนั่นล่ะ นี่ผลประโยชน์ของมัน เฮาตัดแล้วมันได้แบบนี้ แต่ถึงบ่ฉีด มันก็บ่มีปัญหาดอก ก็งาม แต่ว่าหญ้าสโหนพวกหญ้าใบกว้างมันก็สิกินปุ๋ยเฮาแหน่นิดหน่อยเนาะ ก็สิเสียเงินอีก 100 กว่าบาทก็บวกค่าแฮง ก็สิบอกชื่อยาสามัญมัน นี่ ชื่อยาสามัญมันนี่ ชื่อยาหยังก็ซ่าง เบิ่งสามัญมัน ชื่อการค้านี่เอามือปิดไว้ คืออย่าไปเบิ่งของเพิ่นตัวนั้น มันบริษัทคนไทยนี่ผลิตบ่ได้ดอก ไปสั่งเขามาหมดแล้วก็มาตีตาเอาเองล่ะ นี่เมซัลฟูรอน เมซัลฟูรอน เมซัลฟูรอนเมทิล เมทิลนั่นล่ะ ก็เฮาเอาเมซัลฟูรอนเอทิกก็ได้ เมซัลฟูรอน คำว่าเมซัลฟูรอนนั่นล่ะ มันตัวยาเดียวกันเนาะ ชื่อสามัญมันนี่เขาสิเขียนไว้ในกล่องสี่เหลี่ยม ผืนผ้ายาวๆ นี่ล่ะ เขาเอิ้นชื่อสามัญสาร เฮาต้องจำอย่างเดียว บ่ต้องไปเถียงไผ แล้วก็บ่ <laughs> ไปถามไผดอก เขาเรียนมา 20 30 ปีนี่ จนว่าเขาจบ เขาบ่บอกคนดอก พวกเขาจบเกษตรมาน่ะ มันถ้าเฮาบ่มีพรสวรรค์ เฮาก็บ่ได้วิชาของเขามาง่ายๆ ดอก เขาเรื่องหยังเขาสิบอกเนาะ เขาไปโรงเรียน เขาขี่รถมื้อหนึ่งได้แค่ไปเขียนแค่หน้าสองหน้า ลบมาเขาสิบอกเฮาอยู่บ่ <laughs> นักวิชาการที่เขาจบมาจากมหาลัยต่างๆ เนาะ น้อยคนเขาสิบอก ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็ศึกษาไป ผมนี่มันมี ผมได้ไปเดินดงพงป่ามา <laughs> ไปอยู่ในไฮ่ในหยังเนี่ย มันเขาจ้างระดับเกษตรหัวกะทิพุ้นได้ ตั้งแต่ 20 ปีก่อนมาอบรมผม ปลูกแตงปลูกหยังอยู่ในไฮ่แถวชลบุรี อยู่แถวอำเภอหัวกุญแจแต่ก่อนเนี่ย มีแต่โรงงานน้ำตาลปล่อยน้ำมา เขาเช่าที่ปลูกแตงโมส่งห้าง คน 40 คนเขาเลือกผมแล้วไปอบรมมา ผมมักในการเกษตรเนาะ เขาจ้างเกษตรมาอบรม ผมเฮ็ดแตงนำเขา เฮ็ดตั้งแต่มื้อขุดหลุมไถดาไถหยังจนว่าพุ้นแล้ว ปัดแตงโยนขึ้นรถ หน่วยใดดีบ่ดีใส่ซอกใส่ซึมฮู้หมดแล้ว จนว่าขายได้นะ เว้าง่ายๆ ก็เลยล่วงไปอีก ก็เลย <laughs> สิเว้าให้ฟัง ซื้อยามาแล้ว เฮาก็มาฉีดนี่ล่ะนี่ หนึ่งซอง ยากล่องนี้นี่มันสิมีอยู่ 12 ซองเนาะ ก็โหลหนึ่ง 120 120 เฮาก็ใส่นี่ 25 ลิตรไปเลย มัน 1.5 กรัมนี่ใส่ 25 ลิตร หรือว่าท่านมีถัง 16 ลิตร ท่านก็ใส่ แต่ว่าที่จริง 25 ลิตรนี่มันสิพอดี เพราะว่าข้าวมันสิบ่ได้เหลืองงันดนนะ ข้าว 15 นี่ผมกล้าฉีดได้ทุกปี คือว่าข้าวมันสิบ่เหลืองดน ของหมู่เพิ่นนั่นเพิ่นใส่ยาสูตรเก่านั่นข้างหน้านั่นเนาะนั่น เกือบ 20 มื้อนั่น เหลืองห่มผ้าอยู่นั่น ของผมตัดขึ้นยังแซงแล้วนี่ เว้าง่ายๆ คือตัดแล้วก็แซง ของเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาน่ะ มันก็เหลืองห่มผ้าอยู่หั่นเด้ คือบ่ฮู้ตัวยาเนาะ ก็เลยสิบอกว่านี่ฉีดมื้อนี้ผมฉีดไปแล้วสามสี่ถัง ก็คือสารจับใบก็ต้องใส่ สารจับใบต้องใส่ทุกครั้ง เพราะว่านี่มื้ออากาศมันครึ้มฝนตกเนาะ เฮาต้องใส่สารจับใบนำ ถ้าบ่ใส่มันซาล้างหนีมันบ่ตายเด้ ไปโทษยาเพิ่นบ่ได้ แต่ก็ต้องใส่สารจับใบนำทุกครั้งที่เฮาฉีดนั่นแหละ มันจั่งสิตาย เอาแต่หญ้าใบกว้างก็พอ หญ้าดอกนี่ตัดถิ่มไปเลย ตัดสูงไว้ นี่ข้าว 15 นี่ผมตัดมาวันที่ 4 กันยานี่ มันก็ขึ้นเกือบส่ำเก่าแล้วนี่ ฝนที่ตกนี่ฉีดจักสามสี่ถังผมก็สิกลับบ้านแล้ว สิไปเอาเครื่องมาตัดหญ้าเนาะ ก็สิขอจบวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เพราะว่ามันก็สิทำงานเนาะ สวัสดีครับ